พบกับการอุ่นหมดเข้า <laughs> พบกับไอรอนแมน อ๋อมนุษย์หน้ากาก เฮ้ย วิธีการล้างช่วงล่างนะครับ นี่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเก้าบาท
อ่าแล้วบอกหกสิบ
ใครบอก
ไม่รู้โอเค อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่ง
เอาละครับ ล้างเองครับ วิธีการล้างนะครับ ง่ายมากเลยครับ มุดเข้าไปครับ โอ้ย โอ้ย เยี่ยมแน่นอนครับ เยี่ยมแน่นอนครับ หน้ากากช่วยได้ <laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ แต่ว่าตัวต้องเละหน่อยนะครับก็ขัดเข้าไปครับมีเวลาครับอยู่บ้านครับ ว่าง ค่อยๆเช็ดค่อยๆถู ลูบท่อเข้าไปโอ้โห ท่อนี้โตโอ้โห ลำใหญ่เว้ย ลำใหญ่เราอย่างนี้ว่าวะยาวตัว โอ้ยเงาดีแล้วกันเรียกต่อโอ้ โอ้ สบายสะอาดแน่นอนครับ บก.วิเชษฐ์คาแคร์ไม่รับล้างให้ครับคันเดียวก็จะตายอยู่แล้ว <laughs> โอ้ ใครหัวเราะวะเนี่ย นะข้างบ้านเราเปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวปั๊บ โอ้โหไม่เข้าปากครับอย่างนี้ครับ เออใช้ได้ใช้ได้ เออล้างล้างล้างเข้าไป
หายใจออกป่ะ
หายใจออกดิไม่ออกก็ตายห่าแล้วนี่ เออ โอเคเด้อพอแล้วเด้อ สนับสนุนโดยเพจคิ้วล้อและประดับยนต์ราคาส่งสินค้าตรงรุ่นครอบไฟคิ้วล้อตรงรุ่นสกู๊ปกระจังหน้าและสินค้าอื่นๆอีกมากมายส่งฟรีทั่วประเทศไทยสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้า